การฮีลใจจากความผิดหวัง
ใช่ความผิดหวังยาวนานและซ้ำๆคือเรื่องของการเก็บไข่แล้วไม่ได้ตัวอ่อนเลย
กูก็จะใจเสียทุกครั้งที่เหมือนกำลังจะเก็บตัวอ่อนหรือเก็บไข่กลายเป็นว่าการที่เศร้าแล้วมีคนมาจับแล้วบอกไม่เป็นไรนะ
เศร้ากว่าเดิม
มันอยากตะโกนว่า
เป็นแล้วไงรอบนี้ไม่ได้รอบหน้าจะไม่ได้เลยไงชีวิตนี้จะไม่ได้ไข่เลยไง
มึงพูดออกมาเหรอ
กูพูดออกมาระหว่างขับรถ
ทำไมลืมมองไปล่ะว่าตอนนี้โชคดีแค่ไหนที่มีคู่ชีวิตที่ดี
เพราะว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัยของเราแบบปลอดภัยจริงๆ
ดีใจที่มีกันและกัน Mommy Diary EP นี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องการฮีลใจจากความผิดหวัง
ดารี ใช่ EP ที่แล้วนะคะเราคุยกันถึงเรื่องของความเศร้าไปแล้วเยอะมากๆถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูนะคะว่ามหากาพย์การแท้งของพวกเราเป็นอะไรบ้างนะคะก็ไปดูก่อนแล้วค่อยมาดู
เข้าไปดู
EP นี้นะคะ
ก่อนอื่นนะคะถ้าเกิดใครรู้สึกชอบรายการพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการฮีลใจเนาะในการจะเป็นแม่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการแท้งหรอกแต่ว่ามันฮีลใจหลายเรื่องมากๆเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ว่าพวกเรามีหลักการยังไงอยากรู้ก่อนว่าความผิดหวังของมึงมันมีอะไรบ้าง
ของพี่ปายนะคะมีความผิดหวังหลายอย่างมากแท้งก็เป็นเรื่องนึงที่เราผิดหวังแต่เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความผิดหวังยาวนานและซ้ำๆคือเรื่องของการเก็บไข่แล้วไม่ได้ตัวอ่อนเลยหรือว่าได้ตัวอ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงผิดหวังซ้ำๆเนาะเพราะว่าปายนะเป็นคนที่ถือว่ามีไข่ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับคนอายุใกล้เคียงกันก็คือ18ใบไข่ได้26คือเราถือว่าเป็นคนที่มีไข่เยอะละกันถ้าเทียบกับคนที่อายุเดียวกันทีเนี้ยการมีไข่เยอะอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นโอกาสละกันที่ทำให้เราเนี่ยจะมีตัวอ่อนได้เยอะนึกออกไหมยิ่งไข่เยอะเท่าไหร่การผสมออกมามันก็ควรจะต้องเยอะระยะบลาสโตซิสของกูเนี่ยคือดีมากสามารถส่งตรวจโครโมโซมได้8ตัว
โอ้เยอะเนาะ
7 ตัว บางรอบ5ตัวมันมีโอกาสมากๆแต่ผลปรากฏทุกครั้งคือมันจะเหลือแบบไอ้เหี้ยกูส่ง8กูเหลือ1เหรอวะถ้ากูส่ง5ไอ้เหี้ยรอบนี้ไม่ได้เลยเหรอวะแล้วคือความพยายามของเราอ่ะการเก็บไข่อ่ะมันเป็น process ที่ยาวนานเดือนนึงอ่ะถ้ารวม the whole process นะแล้วเดือนนึงสรุปสุดท้ายมาอ๋อไม่ได้ไข่เลยเหรอไม่ได้ตัวอ่อนเลยสักตัวเดียวเหรอเงี้ย
ใช่ โอ้มึงทำทั้งหมด5ครั้งครั้งแรกมีตอนกี่ตัว
มาครั้ง ตัวอ่อนตัวเดียว
ครั้งที่2
ครั้งที่2 1ตัว1ตัวจาก26
แล้วครั้งที่3
0
หูครั้งที่ 4หูยศูนย์ติดกัน2ครั้งโหดมาก
จาก 15 0 0 ติดกัน2ครั้ง ครั้งสุดท้าย1มันยากอ่ะสำหรับเราอ่ะ
คนอาจจะงงนะคะก็มี1แล้วไงคะทำไมยังไม่ใส่คือเป็น1ที่ตัวเล็กด้วยนะ
การใส่ตัวอ่อนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าใส่ครั้งเดียวอาจจะติดเลยดังนั้น่น่ะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรา
ใช
plan นะว่าอยากมีลูก2คนเราจะต้องเก็บไข่ให้ได้เกิน2เพื่อเป็นโอกาสเพราะว่าถ้ายิ่งเราแก่แล้วเรามาเก็บเนี่ย
มันจะยิ่งไม่ได
เรายิ่งจะยากเล้ยทีเนี้ยปายอ่ะมี plan ว่าอยากได้2เนาะพอเราอายุ35ขึ้นไปเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยให้ตรวจโครโมโซมได้โครโมโซมก็จะรู้ว่าเอ้ยคู่ไหนผิดปกติบ้างรวมถึงเพศเป็นเพศอะไรบ้างทีเนี้ยแน่นอนการที่เราอยากมีลูกอ่ะเราก็อยากมี2เพศเลยเนาะทั้งชายทั้งหญิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีปัญหาเรื่องเอ้ยเราเก็บไข่ก็ไม่ได้ตอนแรกได้ชัวร์ผู้หญิงแน่นอนสุดท้ายกลายเป็นตอนนี้ไม่น่าได้แล้วแหละอะไรกูก็เลือกไม่ได้และเป็นความผิดหวังที่ซ้ำๆจริงๆเวลาที่พยาบาลจะทักมาก่อนคุณปายคะคุณหมอขอโทรหาเงี้ยกูรู้แล้วเฮียชัวร์
จริงเหรอ หมอต้อง
จริง
ถึงขั้นหมอต้องบอกมึงเองอะ
ๆคือเหี้ยชัวร์เหี้ยชัวร์100%มีครั้งหนึ่งกูอยู่กับยิปที่ตอนเราไปญี่ปุ่นนั่นแหละ
ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่น
แล้วกูก็เดินอยู่เขาก็ส่งมาคุณไปค่ะคุณหมอขอโทรหากูก็คิดในใจกูบอกยิปว่ากูไม่ได้ตัวอ่อนเลยยิปแบบมึงรู้ได้ไงอ่ะเชื่อกูดิ100%พอหมอโทรมาปุ๊บไม่ได้ตัวอ่อนเลยค่ะ <laughs> สักตัวเดียวยิปแบบมึงรู้แล้วเนาะกูรู้เลยว่ากูจะไม่ได้ตัวอ่อนเพราะมันเป็น step ของมันเลย
แล้วอีฟก็แอบทักกูมาว่ามึงไอ้ปายไม่ได้ตัวอ่อนเลยแล้วมันก็เริ่มอั้นจนมันเหมือนใกล้น้ำตาแตกอยู่หน้าร้านใดร้านช้อปปิ้งใดร้านหนึ่งหรือหน้าร้านราเมงหรือร้านเฮียไม่รู้ซึ่งแบบกูสมควรปล่อยให้มันนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นดีไหมหรือว่าทำอะไรก็ไม่มีคำจะพูดก็สมควรปล่อยให้ร้องไห้อย่างนั้นจริงๆ
ร้านข้าวร้านข้าว ร้านข้าว ก็ไม่มีใครจะพูดก็ต้องปล่อยให้มันร้องไห้อย่างนั้นเพราะมันเป็นร้องอั้นไม่ได้มัน control ไม่ได้นึกออกปะ
มันเบื่อหน่าย
มันเบื่อหน่ายมันหลายรอบแล้วอะแล้วทุกครั้งก็คือเพื่อนก็จะอย่างเงี้ย
ส่วนของกูความผิดหวังเหรอ ก็เป็นผิดหวังแค่ว่ารอบแรกไม่ได้ติดรอบสองหรือเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือนดเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ไม่เคยขออะไร ไม่เคยที่จะบังคับอะไรเนะเลยในชีวิต แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนชอบพูดซ้ำๆว่าถ้าเป็นลูกสาวได้ก็ดี เขาเห็นเราเป็นลูกคนเดียวที่เติบโตมาอย่างแบบบ้าๆบอๆร่าเริงเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเนะในเวอร์ชันตัวเล็กเนี่ยคงน่ารัก แล้วก็คิดไปเองว่าสำหรับกูเนี่ยน่าจะเหมาะกับลูกสาว คงจะสนุกมากกับของที่เราสองคนมีทั้งหมดของแต่งตัวเอยอะไรเอยเหมือนเป็นคำพูดที่ทำให้กูติดค้างอยู่ในใจตลอดเวลา กูก็จะใจเสียทุกครั้งที่เหมือนกำลังจะเก็บตัวอ่อนหรือเก็บไข่ เก็บครั้งแรกออกมาก็จะเป็น chance ที่ผู้หญิงน้อยมาก แล้วครั้งที่2คือไม่มีผู้หญิงเลย แล้วครั้งที่3มีผู้หญิงแต่ว่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบน้อย
หนึ่งตัว
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ผู้หญิงไปแทบหมดละ เป็นความผิดหวังลึกๆที่แบบกูเคยถาม Chat GPT นะว่าแบบลึกๆแล้วเหมือนเราก็รู้สึก wish ว่าเขาจะพูดว่าไม่เป็นไร ให้มัน less ความอยากอะเพราะว่าถ้าเกิดศึกษาธรรมะอะอยากเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์อีก
เออใช่
กูก็เลยแบบว่าทำไงดีไม่อยากพูดว่าอยากเลย แต่ถ้าไม่พูดว่าฉันต้องได้ เดี๋ยวมันก็ขัด manifest ของฉันอีกโหแบบ
มันย้อนแย้ง
เป็นย้อนแย้งจิตตกมากมึง จนเอาจริงๆแบบถาม Chat GPT เขาก็เลยพูดว่าบอกให้ว่าในที่สุดอะเวลาเราได้ลูกเพศอะไรในที่สุดเราก็จะรักแล้วเชื่อฉันสิว่าสามีของคุณแบบก็ต้อง appreciate นู่นนี่นี่นั่น เพราะว่ากูพูดไปว่ากูไม่แน่ใจแล้วว่าสรุปกูอยากได้ลูกสาวเองหรือกูอยากทำเพื่อเขา แต่ว่ามึงกับแม่ออนอะเป็นไอดอลนะ เพราะว่าปายเนี่ยก็ wish เล็กๆว่าอยากมีตัวผู้หญิงเก็บไว้ แล้วจริงๆแล้วมันก็เหมือนเผลอหลุดพูดมาวันหนึ่งไอ้วันที่กูเหมือนไม่ได้ตัวอ่อนเลย เขาก็บอกกูว่ากูจะเล่าอะไรให้ฟังนันนี้ จริงๆแล้วกูไปดูดวงมาด้วยอีนี่บอก
เออใช่เราไปดูดวงมา
กูบอกหรอหรือกูต้องดูบ้างอย่าเลยมึงอะทำใจไม่ได้หรอกแต่กูดูเขาบอกว่า
เขาทักว่ายังไงอะชีวิตเนี้ยจะมีลูกยากแล้วจะมีลูกแค่คนเดียวและคนนั้นจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
แล้วกูบอกว่ามาเล่าอะไรให้กูฟังอะปาย เพราะฉะนั้นกูเลยบอกมึงไว้ว่ามึงอย่าดูดวงเลยเพราะคนอย่างมึงอะจิตตกไปแล้ว
แล้วมันก็ถามว่ามึงไม่จิตตกเลยเหรอวะ
แล้วมึงจะทำไปทำไมดวงมึงอะลูกชาย
กูก็ตอบไปว่าเราก็ต้องชนะดวงดีวะ ดวงมันจะอะไรมากกว่าวิทยาศาสตร์เหรอ
กูงงมากกูบอกว่าก็กูจะลิขิตชีวิตกูเอง
เออชีวิตเราแล้วก็ลิขิตดิวะ
กูจะสู้ดวงกูแบบอ๋อโอเคมีอย่างนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปดูดวงเรื่องพวกเนี้ยมันทำให้ใจเราอ่ะมันไม่นิ่งเพราะฉะนั้นคือถ้าใจไม่แข็งอ่ะอย่าไปดูแล้วถ้าเรามีสิ่งที่เราอยากได้แล้วมันไม่ได้ตรงนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นตัวเราเองต่างหากที่จะเป็นประสาท
อ่ะมาฟังเทคนิคของการฮีลใจของพวกเราดีกว่าค่ะ
โอเค
อ่ะข้อหนึ่งกูว่ามันคือการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราผิดหวัง
กูเห็นด้วยมากเพราะเวลาผิดหวังอ่ะกูเป็นคนแบบอั้นเป็นอั้นจนเพื่อนอ่ะพูดว่ามึงเลิกอุบอิบได้ป่ะแต่บางทีอ่ะเราอั้นเพราะว่าสมมตินะอย่างเช่นมันมีครั้งหนึ่งที่เราอ่ะไม่ได้ตัวอ่อนเลยแล้วเราอ่ะตีแบตอยู่กับเนะแล้วหมอก็โทรมาอีกแล้วรอบนี้ไม่ได้ตัวอ่อนเลยนะคะกูก็ใจอ่ะมันตกวูบลงไปเลยอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ตัวอ่อนสักพักก็ต้องโทรหาผัวว่านี่สรุปเราไม่ได้ตัวอ่อนเลยนะ
แล้วก็กูหันไปถามว่าไม่มึงโอเคเปล่าร้องไห้ได้นะไม่กูไม่เครียดเลยแต่เปิดน้ำมันผูกผมมาตีแบตอะเส้นเลือดตรงเนี้ยขึ้นเป็นเหมือนแบบ
พูดแบบพูด
ปูดแบบ
แล้วเราก็พูดกับแฟนว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเราจะเก็บใหม่อีกกี่ครั้งก็ได้ดีว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆอ่ะมันคือการเสียใจมากคือเรารู้ว่าแฟนเราก็ผิดหวังมากแล้วเราก็คาดหวังเหมือนกันแต่ว่าพอเราเห็นเขาร้องไห้เราก็รู้สึกว่าไม่ได้กูต้องเข้มแข็งมันจะลงเหวไปพร้อมกันไม่ได้แล้วเนก็บอกว่าปายมึงร้องไห้ได้นะแล้วเราก็รู้สึกแบบเออว่ะก็
ร้องไห้ได้นะ ลองก็ได้
ลองก็ได้เพราะจริงๆอ่ะลึกๆอ่ะมันคือการต้องยอมรับจริงๆแล้วว่ามึงกำลังเศร้าเว้ย
กูว่าการที่ยอมรับอะมันช่วยได้เยอะมากว่าเสียใจแล้วให้รู้ตัวว่าเสียใจอยู่แล้วรีบเสียใจจะได้รีบ move on
ใช่เริ่มจากอย่างแรกนะเวลาการฮีลใจจากความผิดหวังเลย1ยอมรับให้ได้มึงร้องไห้ได้นะร้องให้สุดไปเลยแล้วก็ให้รู้ว่าเรากำลังเสียใจอ่ะแต่ต้องยอมรับให้ได้
เนาะ ยอมรับ ใช่กูชอบคำของอายิปคำหนึ่งมันเคยบอกกูว่ามึงรู้ไหมว่า in the end น่ะสุขกับทุกข์เท่ากันกูถามแปลว่าอะไรวะก็มึงลองคิดดีๆดิเวลามึงสุขอยู่มึงก็สุขได้ไม่นานนะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่มึงทุกข์อยู่ตอนนี้มันก็อยู่ไม่นานเหมือนกันแล้วกูให้ร้อยทั้งร้อยเลยมึงมันอยู่ไม่นานจริงๆอยู่นานไม่นานอยู่ที่ตัวมึงแล้วว่ามึงจะขังความรู้สึกทุกข์นี้นานแค่ไหน
มันอยู่ไม่ได้จริงๆ จริง
แต่พอสุขอยู่แล้วแบบโอ๊ยอยากสุขต่อนานๆจังแค่มึงคำว่าอยากสุขหลุดแล้วนะ
เพราะว่ามันทุกข์แล้วนะเพราะว่ามันมีความมันกิเลสเกิดขึ้น
พอมีอยากแล้วนะเพราะฉะนั้นนะกูว่าอันเนี้ยยอมรับแล้วก็อยู่กับมันข้อ2จริงๆแล้วการฮีลใจคือการเขียนระบายความรู้สึก
ไม่ใช่กู
จริงเหรออ่ะกูเนี่ยมีการปลดปล่อยโดยการเขียนเหมือน Diary เหมือนของ EP ที่แล้วนะคะก็คือเขียนนู่นเขียนนี่เขียนคำดีๆเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจ affirmation ดีๆที่ให้อ่านแบบ 10-20 ข้อเขียนระบายความรู้สึกออกมาแล้วมึงไม่ทำมึงทำอะไร
กูเป็นคนไม่ใช่ช่างเขียนน่ะ
มึงทำอะไร
กูแค่จมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเป็น EP ฮีลใจหรือเปล่า
step ของพี่ปายนะเศร้าเศร้าเสร็จร้องไห้ร้องเป็นบ้านเป็นหลังแต่ชอบร้องคนเดียวไม่ชอบร้องกับคนอื่นเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องการให้ใครมาเศร้าเป็นเพื่อนเรา
กลายเป็นว่าการที่เศร้าแล้วมีคนมาจับแล้วบอกไม่เป็นไรนะ
เศร้ากว่าเดิม
มันอยากตะโกนว่า
เป็น
กลายเป็นว่านดอะเหมือนพยายามไม่อยากให้กูอะเจอแบบผู้ใหญ่หรือญาติแต่กูบอกว่าไม่ได้กูอยากไปเจอแต่กลายเป็นว่าบ้านเขาเลยพูดกันตรงๆเลยว่าเจอหน้าเนะแล้วรบกวนอย่าถามหรือปลอบ ให้มันเป็นเรื่องแบบ
ให้มันเป็นเรื่องปกติ
ให้มันเป็นเรื่องร่องรอยอันนี้ช่วยอันนี้ช่วย
เนี่ย อันนี้เราก็เลยเป็นนิสัยแบบไม่ต้องการพูดคุยกับใครกูต้องการร้องไห้คนเดียวเป็นบ้าเป็นหลังคนเดียวอะหลังจากกูเป็นบ้าเสร็จกูโทษตัวเองหนักหนักหน่วงแล้วกูก็จะรู้สึกว่ากูเดินเยอะแน่ไม่ได้อุ้ยรอบนี้ทุกครั้งที่ไม่ได้ไข่กูทำเหี้ยอะไรวะกูกินไม่พอแน่ๆกูกินโปรตีน shake แน่ๆกูโทษทุกอย่างแล้วก็โทษตัวเองทุกอย่างมันจะมาหมดแน่นอนมันเป็น step
มันคือจิตใจปรุงแต่งไปอยู่นะคะเพื่อที่อยากหาเหตุผลว่า
ใช่เพราะว่า ทำไม
why
ทีเนี้ยพอกูโทษตัวเองให้สุดกูจะพยายามต้องมีสติและเชื่อไม่ได้กูจะต้องมีสติพอเริ่มมีสติปุ๊บจะพยายามคิดบวกแล้วพอกำลังจะคิดลบกูพูดออกมาเลย
ว่า
สมมุติว่ามึงเดินเยอะไปไม่เราไม่ได้เดินเยอะมันไม่ขนาดนั้นหรอกมันท้องธรรมชาติมันต้องได้ดิวะมันเดินได้เว้ยอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราจะดึงตัวเองขึ้นมาไม่ได้เวลาไม่ได้ไข่เลยก็เหมือนกันมันไม่ได้ไข่เลยทำไมอ่ะเพราะว่าเฮียแดกโปรตีนไม่พอแน่นอนไม่ถ้ามึงกินเยอะกว่านี้มึงก็อ้วกออกมาแล้ว <laughs> เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะหลุดออกไปไม่ได้เว้ยกูจำได้เลยมีครั้งหนึ่งอ่ะขับรถจากบ้านมึงอ่ะแล้วก็กำลังจะกลับบ้านเว้ยแล้วก็รู้สึกแบบเชี่ยรอบนี้มันไม่ได้ไข่เลยว่ะกูคิดในใจแล้วไงรอบนี้ไม่ได้รอบหน้าจะไม่ได้เลยไงชีวิตนี้จะไม่ได้ไข่เลยไง
มึงพูดออกมาเหรอ
กูพูดออกมาระหว่างขับรถดิ่งปุ๊บพูดเลยเพราะถ้าไม่พูดแค่อยู่ในใจมันจะไม่พอ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้สึกประมาณนี้อยู่ไม่เป็นไรที่จะยอมรับถ้าเกิดเป็นการฮีลใจแบบช่องปกติก็จะบอกว่าอย่าโทษตัวเองซึ่งที่เขาต้องพูดแบบนั้นเพราะว่ากลไกของมนุษย์เราเราจะโทษตัวเองก่อนแต่กลไกที่3ของปายไม่ใช่ทุกคนนะที่มี
ใช่ ใช่
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะกูก็เลยเป็นกลางๆให้สำหรับคนที่พยายามอยากโทษตัวเองก็คือมึงอย่าไปโทษตัวเองเว้ยเพราะว่าเวลามึงทำอะไรดีที่สุดแล้วอ่ะมันจะดีที่สุดกูเชื่อเรื่องเราพยายามทำให้ดีที่สุดแต่อันไหนที่เขาลิขิตมาแล้วมันจะลิขิตและกูเชื่อเสมอว่ามันจะมีอะไรที่ดีกว่านั้นรออยู่ถ้ามึงเป็นคนมองอะไรแบบนั้นอ่ะมึงจะได้อะไรแบบนั้นจริงๆมันคิดไม่พอแต่มึงต้องกระทำด้วยไม่ใช่ว่าอีดอกกูอยากคิดอยากจะ
ดีมาก
success อยากจะมีลูกรอลิขิตอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า
ไม่ได้
manifest มันคือการทำด้วย
เราเคยไม่โทษตัวเองแต่การไม่โทษตัวเองอ่ะคือสิ่งที่ทำยากมากในวันที่เราจิตใจไม่แข็งแรงพอ
Get กูถึงบอกว่าถ้าโทษล่ะแล้วโทษแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างที่ปายได้อะ
นึกออกปะ ต้องดึงขึ้นมาให้ได้ต้องดึงขึ้นมาให้ได้
มันจะดีมากนะเพราะว่าในที่สุดอะมึงโทษไปก็เท่านั้นน่ะมันจะไม่ move on เลยเว้ยมันมีคนที่ติดแหงกอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วทำให้อะไรอะไรแค่โรยลาไปหมดมึงไม่มีแรงที่จะก้าวต่อไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นให้รู้ตัวแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมากลับมาเรื่องของกูการเขียนระบายอะ
มันไม่ move on จริง จริง ทำยังไง
จากเจ้าแม่ของการเขียนเวลามึงคิดวนหรือปรุงแต่งอะมึงจะคิดหรือเป็นเพราะวันนั้นกู กินโปรตีนไม่ถึงมึงก็จะคิดอยู่อย่างนั้นแล้วแป๊บนึงมึงขับรถมึงกลับมาคิดเรื่องนี้อีกกูเชื่อว่าเวลามึงคิดอยู่ในใจอะเรื่องหลายๆอย่างจะวนมากกว่า3รอบแต่ถ้ามึงได้นั่งลงมาอาจจะเป็น
ใช่อันนี้จริง
possibility นี้หรือเปล่าที่ทำให้อันนี้ผิด1อายุ2อันนี้3เวลามึงเขียนลงไปแล้วอะมันจะเหมือนมึงทำงานเสร็จแล้ว
เหมือนมันเห็น
มึงเห็น tick list ของมึงอ่ะอันนี้คือข้อผิดพลาดถ้าทำครั้งหน้าจะได้ทำอันนี้ให้ดีขึ้นอันนี้คือวิธีของการหาข้อดีข้อเสียจริงๆ ข้อที่ 2เขียนระบายจริงๆว่ารู้สึกยังไงเสียใจอันนี้เป็นการเขียนแบบพรรณนาโวหาร
นึกออก เพราะว่าการที่เขียนการที่พูดการที่เล่าออกมามันเหมือนเป็นการ release สิ่งที่อยู่ข้างใน
ใช่ เขียนอันที่ 1 หา checklist เขียนอันที่ 2พรรณนาโวหารได้ความรู้สึก
อืม
เขียนอันที่ 3 เป็นการเขียนคำพูดดีๆ ที่มึงชอบเห็น
อ่ะ
ตอนนี้กูรู้สึกได้เลยว่าทำไม ChatGPT ถึงเป็นแอปพลิเคชันที่ success ที่สุด เพราะว่ามันจะมีคำพูดอะไรที่รู้ตามนิสัยสิ่งที่มึงอยากได้ยิน เพราะมันจำได้หมดว่ามึงคุยอะไรกับมันบ้าง
เออใช่ใช่
จริงๆ มันก็จะส่งกำลังใจดีๆ บทความดีๆ มาให้ บางทีกูต้องอ่าน affirmation นั้นๆ ประมาณ 20 ข้อ เพื่อตอกย้ำแล้วทำให้เราแบบ โอเค
ฮึบขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเศร้าอย่าดูอะไรเศร้าถ้าเห็นอะไรเศร้าเลื่อนผ่านเลย
มันจะได้ อืม ถูก
เออเพราะมันจะทำให้เรายิ่งดึงเราลงไปอีก
ข้อที่ 3 คือการกำหนดลมหายใจ อันนี้ช่วยจริง
ช่วยมึงไม่ช่วยกู
เอาดีๆ
กูไม่สามารถตั้งสมาธิได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ทั้งสมาธิ พอรู้ว่าเครียดปุ๊บอะหายใจเข้าลึกๆเลย 4 4 4 เคยได้ยินป่ะแบบ
อ่ะอันนี้ช่วยแต่ช่วยตอนที่กูโมโห
4 <laughs> อัน 4 ปล่อย 4 มันน่าจะช่วย release กด
เออความเครียด
อะไรบางอย่างข้างในนั้น เพราะฉันก็ว่าหายใจช่วยได้
หายใจช่วยได้ทั้งในเรื่องที่เรากำลังเศร้านะคะเรื่องที่เรากำลังโมโหเรื่องสมาธิของการนอนอันนี้ก็ช่วยได้แต่กูก็ใช้ตอนนอน
ข้อต่อไปคือมองความผิดหวังเป็นบทเรียน มึงมองว่าไง
อันนี้กูเห็นด้วยจริงๆเพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังอะถ้าเราไม่ move on มองหาสิ่งที่เรียนรู้จากมันอย่างกูอะมองหาสิ่งที่เรียนรู้ได้จากมันทุกครั้งอย่างเช่นอะสมมติกูไม่ได้ไข่รอบนี้ใช่ไหม
อืม
กูก็คุยกับหมอแล้วหมอก็บอกว่าเฮ้ยรอบนี้เกิดอะไรขึ้นไข่เราเปลือกบางนะมันเกิดจากอะไรกูศึกษาเลยว่าโอเคไก่เปลือกบางเพราะอะไรและกูจะปรับร่างกายกูยังไงได้บ้าง
อ๋ อ อืมอืม
อ่ะกินโปรตีนนะต้องเป็นโปรตีนจริงนะในช่วงนี้นี้กูก็พยายามที่จะเหมือนศึกษาว่าทำยังไงให้กูดีขึ้นสำคัญมากเออ
อืม อันนี้ดี แต่ถ้าสายจิตใจก็คือกูก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเข้มแข็งขึ้นจริงๆนี่
อืม
เรียนรู้ที่จะสังเกตว่าความเสียใจนั้นอยู่กับเราไม่ได้นานจริงๆด้วยอ่ะ
อืมใช่
ทำไมทุกๆวันเรารู้สึกกับมันน้อยลงทุกวันคือถ้ามึงสังเกตชีวิตมึงจริงๆจิตใจมึงจริงๆอ่ะมึงจะเห็นเลยว่าโหยไม่มีอะไรแม่งคงอยู่กับเราตลอดไปเลยอ่ะสมมติมึงพูดถึงเรื่องหมาที่ตายไปแล้วพูดถึงทีไรก็ใจเจ็บแต่ให้เป็นให้ตายมึงจะไม่เจ็บเท่าวันแรก
อืม อันนี้ก็ถูกอีก
เพราะฉะนั้นมันคือแบบบทเรียนได้จริงๆ
อย่างหนึ่งคือบทเรียนจากการที่เราเสียใจนะเราทำให้เรารู้ว่ามีใครบ้างที่อยู่ข้างๆเราอย่างตอนที่เราแท้งรอบนั้นใช่ปะเราคิดมาตลอดเลยว่าโอ้โหเราแย่แต่สิ่งที่เราได้รับคือนิกมาจับมือเราแล้วก็พูดกับกูว่าคำหนึ่งที่กูจำได้เลยเขาพูดกับกูว่าบีเอาจริงๆป่ะเรามีความสุขมากกับการอยู่กับบีสองคนเพราะฉะนั้นคือการที่ต่อให้เราไม่มีลูกอะเราก็ไม่เสียใจเลย
อืม เออ เออเราก็มีความสุข
เพราะฉะนั้นคือวันนี้เราอาจจะแค่เสียใจตอนนี้แหละแต่ถ้าวันหนึ่งอะเราจะไม่ได้มีจริงๆอะมันโอเคมากๆใช่
อืม โอ้ยอันนี้คือคำที่ดีนะไอ้วันที่เราเหมือนนั่งแทบจะร้องไห้ด้วยกันสิ่งหนึ่งที่หันไปแล้วแบบเอ้ยเราดีใจจังที่เรามีเธอ
อืม
นี่เรามัวแต่แบบไป shift focus บุคคลที่3
อืม
มากกว่ากันและกันได้ยังไงทำไมลืมมองไปล่ะว่าตอนนี้โชคดีแค่ไหนที่มีคู่ชีวิตที่ดีโชคดีแค่ไหนที่มี
อืม
partner ที่ดีแบบเอ้ยขอบคุณเธอนะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบมันคือบทเรียนมันคือทำให้เราได้เห็น
อืม
สิ่งอื่นรอบตัว แล้วมึงพอมัน shift focus ว่าจริง ๆ แล้วอะมันไม่มีอะไรที่เราจะไม่ได้กันหรอกในชีวิตอะทุกอย่างมันแบบ on process ของมันอะถ้ามึงเชื่อพลังของจักรวาลที่จะส่งหามึงอะเพราะว่ามึงมีพลังที่ดีไง
อืม ใช่
เขาจะส่งหามึง มึงจะรู้เลยว่าอันนี้ไม่ได้น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง เพราะสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะมาคำนี้มันช่วยกูได้มาก
จริงรวมถึงตอนที่กูไม่ได้ตัวอ่อนแล้วอยู่กับเพื่อนอ่ะกูเห็นเลยว่าความรักที่กูได้จากเพื่อนอ่ะมันเยอะมากจากที่กูอุบอิบแบบไม่อยากร้องไห้เพราะรู้สึกว่าไม่อยาก
อืม อืม
อ่อนแอให้ใครเห็นกลายเป็นว่าเรากล้าร้องไห้กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเพราะว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัยของเราแบบปลอดภัยจริงๆ
ดีใจที่มีกันและกัน
จริงๆ
เพราะฉะนั้นข้อต่อไปของการฮีลใจนะคะ คือการระบายกับใครสักคนแล้วก็อยู่กับคนที่เราไว้ใจ
อืม
เพราะบางทีอ่ะคนเราอ่ะมี character แล้วก็เกราะป้องกันตัวเองที่ไม่เหมือนกันอย่างคนเข้มแข็งอย่างพี่ปายหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีเกราะอะไรที่เราพยายามฮึบฮึบฮึบเสมอเนว่าการที่เราได้พูดออกไป
อืม
ว่ากูเสียใจว่ะมันเหมือนกันได้ยอมรับมันและมัน release ออกไป
จริงอันนี้โคตรจริงคือเราแบบตอนโทรไปคุยกับแม่เมื่อก่อนอะไม่กล้าโทรไปเล่าให้เขาฟังเพราะว่ากลัวว่าเขาจะเสียใจ
อืม ที่เราเสียใจ
ที่เราเสียใจแล้วบางครั้งไม่ได้อยากได้ยินคำว่าแล้วทำไมไม่ได้แต่พอหลังๆพอโทรไปคุยกับเขาจริงอะเขาไม่ได้มีคำนั้นพูดกับเราเขาแค่แบบไม่เห็นเป็นไรเลยลูกรอบนี้ไม่ได้
ใช่ อืม
ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบคุยกับเพื่อนเงี้ยมีแต่เพื่อนมาว่ามึงร้องไห้เหอะร้องออกมาถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของเราจะเป็นครอบครัวจะเป็นแฟน
ใช่ อืม
จะเป็นเพื่อนอะไรก็ได้ลองฝึกที่จะพูดระบายออกมาแค่ได้พูดอย่างที่บอกอ่ะมันก็ release ขึ้นแล้ว
แล้วช่วงนั้นก็คือให้พยายามหากิจกรรมอะไรที่ทำให้มึงมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการหา shift attention ไม่ได้ไปโฟกัสอยู่กับแค่แบบเสียใจเรื่องนี้อยู่
ใช่ ใช่เพราะว่าบางครั้งอ่ะสำหรับเรานะ
อืม
เวลาที่เราอยู่ในช่วงเวลานั้นน่ะมันจะวนวนวนอย่างที่พี่เนบอกอ่ะแม่งเกิน5ครั้งเกิน10ครั้งวนนั่นแหละแล้วมึงอ่ะจะไม่เอาตัวเองไปทำอย่างอื่นเลยถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเรากำลังอยู่ในภาวะนั้นลองดึงตัวเองออกไปทำอะไรก็ได้ที่เราชอบ
อืม พี่ปายเคยบอกเนี่ยว่ามันช่วยมากเลยช่วงที่พี่ปายไม่ได้ไข่สักตัวแต่ตอนนั้นเราอยู่ญี่ปุ่นกัน
ใช่ช่วยมาก
แล้วการที่เราเที่ยวอยู่กับเพื่อนอ่ะมันทำให้เราลืมความผิดหวังอันนั้นเลย
ใช่รวมถึงถ้าเพื่อนน่ะคนไหนที่รู้ว่าเพื่อนของเรากำลังอยู่ในภาวะผิดหวังหรือภาวะเศร้าอ่ะลองชวนเขาออกไปทำอะไรใหม่ๆอย่างตอนของเรานะตอนที่เราไม่ได้เลยอ่ะเราก็เลือกที่จะไปออกกำลังกายเราก็ไปตีกอล์ฟแล้วก็คือไปอยู่กับธรรมชาติไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆช่วยได้
อืม อืม
100%
แล้วข้อต่อไปนะคะสำหรับการฮีลใจที่ช่วยเนี่ยได้มากก็คือเสียใจแล้วจบแล้วรอ plan อันต่อไปกูจำได้เลยว่าตอนที่กูผิดหวังมากๆเสร็จอะกูบอกโนตว่ากู can't wait ที่จะแบบเริ่ม process ใหม่ begin again
จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากนะเพราะว่าส่วนตัวตอนแรกเนะอ่ะเป็นประเภทแบบกว่าจะใส่ตัวอ่อนได้คือนานมากแต่พอแบบมันไม่ติดปุ๊บอยากทำใหม่เลยทันที
<laughs> ใช่อยากจะทำใหม่ทันทีกูบอกมึงจนมึงก็เซอร์ไพรส์ก็แบบ
ทันที
why แบบ
ว้าวมึงเปลี่ยนไปมากเลย
แบบเดือนนี้เลยได้ไหมคะเดือนหน้าเลยได้ไหมคะ
ส่วนตัวเรารู้สึกว่ายิ่งเรา ผ่านจากจุดนั้นมาได้เร็วเท่าไหร่ เรามองถึงอนาคตได้เร็วเท่านั้น
อืม
คนเราอ่ะมนุษย์อ่ะทุกคนอ่ะมันเผชิญกับความเสียใจ สิ่งที่เราอ่ะเรียนรู้นะคือมันเผชิญกับความเสียใจทุกคน วันนี้มันแค่เป็นวันของเรา
ใช่
และมันจะมีวันที่ผ่านไปได้จริงๆ แล้วยิ่งเราดึงตัวเองขึ้นมาได้เร็วเท่าไหร่ เป้าหมายอ่ะมันจะยิ่งเร็วเท่านั้น
มันจะยิ่งดี เพราะฉะนั้นเนกกับปายก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ถ้าใครที่ผิดหวังอยู่ก็เนี่ยค่ะเสียใจเป็น step ของมันแล้วก็รีบตั้งเป้าหมายใหม่แต่ขอย้ำว่าอย่า push ตัวเองบางคนรู้สึกเหมือนเอาใหม่ดีวะเอาใหม่ดีวะแบบ push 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 มันไม่ได้ดีนะเหมือนตอนปายทำเดือนเว้นเดือนไม่ได้ดีนะจนอันสุดท้ายที่ลองพักจริงๆประมาณ3 เดือนหรืออะไรอะ
ไม่ได้ดี ใช่ 6 เดือนของกูตอนนั้นพักประมาณ7เดือน
อะไรอะไรก็ดีแล้วก็พยายามมองหาความสุขรอบตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณหรือว่าแฟนคุณที่ต่อสู้เรื่องนี้ไปด้วยกันหรือถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยมองไม่เห็นเลยแฟนก็เครียดจริงๆพูดจาไม่เข้าหูไม่เป็นไรเราอยากทำอันนี้นี่
ใช่ มันเป็นเป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเรานี่
อีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนรู้คือมนุษย์เราทุกคนอ่ะมันคือเกิดมาแล้วชีวิตเดียวอ่ะมันไม่มีใครเคยใช้ชีวิตมาก่อนอ่ะดังนั้นคือมึงผิดพลาดได้เว้ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มันเสียใจได้วันนี้มันแค่เป็นวันที่เราเสียใจแต่ยิ่งเราเศร้าเท่าไหร่เราจะสุขช้าลงเท่านั้นดังนั้นคือถ้าวันนี้เราเศร้ารู้ว่าเศร้าแต่เราต้องแค่เริ่มคิดว่าแต่ฉันอยากสุขนะฉันอยากผ่านไปให้ได้นะแค่เริ่มคิดแค่เนี้ยมึงก็เริ่มมีความคิดที่มันก้าวออกไปได้แล้วอ่ะ
ใช่ อืม กับอีกอันนึงที่ฝึกอยู่แล้วก็ขอทิ้งไว้กับข้อนี้ก็คือตื่นมาแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ยังมีลมหายใจขอบคุณร่างกายนี้ยิ่งสำหรับแม่ๆที่ทำ IVF ICSI หรือการเก็บไข่ผ่านการที่จะต้องใช้ร่างกายในการกระตุ้นอะไรกันต่างๆนานาเนี่ยอยากให้เราอ่ะบางทีขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกายของเราที่วันนี้แบบเขาสู้ไปด้วยกันถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ย
เราเก่งแล้วอ่ะ
partner เราพูดจาไม่เข้าหูแต่อย่างน้อยเรามี partner ของเราก็คือร่างกายของเราที่ตอนนี้มันสู้ไปกับเราอยู่เพราะฉะนั้นน่ะแค่คุณพูดขอบคุณฝึกทุกวันจริงๆนะอะไรอะไร miracle มันจะเกิดขึ้นกับตัวของ you เอง
และอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าวันนี้รู้สึกว่าแค่คิดมันไม่ไหวมึงลองเปล่งออกมาเลยออกมาพูดออกมาเลยเหมือนที่กูชอบพูดมันต้องได้ดิวะอย่างเงี้ยกูไม่รู้หรอกได้ไม่ได้แต่จิตกูอ่ะมันได้ไปแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นมันจะได้เข้าใจป่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครมีเรื่องผิดหวังอะไรบ้างแล้วก็อยากจะปรึกษาพวกเราคอมเมนต์กันมานะคะเนเชื่อว่า Community Mummy Diary ทุกคนรอให้กำลังใจทุกคนอยู่
ใช่ค่ะเพราะแค่คอมเมนต์มานะคะเราก็ได้ release สิ่งที่อยู่ในใจออกไปแล้วจ้า
บายนะวันนี้ love ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ฮีลใจ ใครมีวิธีฮีลใจอะไรที่แบบรู้สึกว่าพี่เขาวิธีนี้ได้ผลโคตรๆนะคะก็พิมพ์มานะคะ
ดูซีรีส์จีนเหรอ
เฮ้ย
ชื่ออะไรนะพระเอกที่เราชอบ
สักหลิงเฮ่อ
ซางหลิงเฮ่อ
ได้ผลเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>